ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แหกหน้าเขมรค่ะ ทูตเนเธอร์แลนด์จีนอยู่ข้างไทย อึ้งพบ พี เอ็ม สอง เกือบ สี่พัน ลูกนะ เป็นของใหม่สลักยังไม่ถอดค่ะแหกหน้าเขมรค่ะ ทูตเนเธอร์แลนด์ลงพื้นที่ภูมะเขือยันทุ่นบอมยังใหม่ค่ะ ขณะที่จีนอยู่ข้างไทย อึ้งพบ พี เอ็ม เอ็น สอง นะ เกือบ สี่พัน ลูกเป็นของใหม่สลักยังไม่ถอดค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลตรีวิทัยลายถมยาค่ะ โฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนในสื่อออนไลน์ของฝ่ายกัมพูชา เกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาขอชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคมดังนี้ค่ะ จากเหตุการณ์ที่กำลังพลไทย ห้า นายประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ผลการตรวจพิสูจน์โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ที เอ็ม เอ ซี ค่ะยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ใหม่ทั้งหมดค่ะ ที่ถูกวางแบบพร้อมใช้งานโดยมีการถอดอุปกรณ์ safety นะ แล้วก็กลบพรางอย่างแนบเนียนค่ะ ซึ่งสภาพทุ่นนะมีความใหม่ตัวอักษรคมชัดค่ะ และเมื่อรื้อถอนพบว่าสปริงค่ะ เข็มแทงชนวนและชิ้นส่วนภายในอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้างค่ะ นอกจากนี้ค่ะ บริเวณภูมะเขือยังตรวจพบทุ่นระเบิดอยู่ในสองลักษณะค่ะ โดยลักษณะแรกค่ะ คือทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ยังไม่ได้ใช้งานหางปลาก็คือ safety pin นะยังคงติดอยู่ครบถ้วนค่ะ สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชามีทุ่นชนิดนี้ไว้ครอบครองเพื่อเตรียมใช้งาน ซึ่งถือว่าละเมิดอนุสัญญาออตตาวาโดยตรงค่ะ แล้วก็มีหลักฐานเชื่อมโยงว่าทุ่นเหล่านี้ถูกนำไปใช้งานจริงในหลายพื้นที่ รวมถึงกรณีที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ส่วนอีกลักษณะหนึ่งค่ะ เป็นทุ่นที่รื้อถอนขึ้นจากพื้นดินในสภาพที่ถูกวางใช้งานแล้วอยู่ในสภาพพร้อมทำงาน บางลูกมีร่องรอยของเข็มแทงชนวนนะที่เริ่มทำงาน แต่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งการรื้อถอนดำเนินการโดยทหารราบเพื่อรวบรวมไว้ค่ะ และต่อมาค่ะ ส่งให้เจ้าหน้าที่ ที เอ็ม เอ ซี มาดำเนินการนิรภัยและทำลายตามมาตรฐานสากล โดยทุกครั้งค่ะที่ทำการนิรภัยนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องถอดตัวจุดระเบิดหรือว่า ดี อี เอส ค่ะ แล้วก็ booster นะคะ ออกเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายค่ะในส่วนของความโปร่งใสค่ะ ประเทศไทยได้ดำเนินการตามอนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัด โดยพื้นที่ช่องบกและช่องอันม้าที่เกิดเหตุ เป็นพื้นที่ที่ ที เอ็ม เอ ซี เคยกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีการรายงานต่อที่ประชุมอนุสัญญาทุกปี โดยไม่เคยพบทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง แต่อย่างใดค่ะ ขณะเดียวกันประเทศไทยไม่เคยมีทุ่นชนิดนี้อยู่ในครอบครอง และได้ทำลายทุ่นระเบิดคงคลังทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะรวมถึงครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง โดยไม่มี พี เอ็ม เอ็น สอง อยู่ในบัญชีแม้แต่ลูกเดียว ในทางกลับกันค่ะ เอกสารรายงานต่ออนุสัญญาออตตาวาณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุชัดเจนว่ากัมพูชายังคงครอบครองทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม สอง และชนิดอื่นๆรวมกว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูก โดยอ้างว่าเก็บไว้เพื่อการฝึกตามมาตรา สาม ของอนุสัญญาค่ะ แต่การลักลอบนำทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง มาวางไว้ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างร้ายแรง และสามารถเอาผิดได้ตามกฎหมายระหว่างประเทศ กองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอเน้นย้ำว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ตรวจสอบได้จากหลักฐานทางเทคนิคและการพิสูจน์โดยตรง ยืนยันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่ทำให้กำลังพลไทยได้รับบาดเจ็บเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ฝ่ายกัมพูชาลักลอบนำมาวางไว้ในพื้นที่ชายแดนไทย ไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่มีการกล่าวอ้างค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและเป็นการกระทบต่ออธิปไตยของประเทศไทยอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่าทางด้านพณท่านเรมโกฟานเวนกาเดนค่ะ เอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยค่ะ ได้กล่าวเชิงยืนยันชัดนะบอกว่าทุ่นระเบิดที่ถูกนำเสนอว่าคือของใหม่ไม่ใช่เพียงเศษซากสงครามเก่านะ แต่คือสิ่งที่ยังเป็นภัยและก็เป็นความตั้งใจที่จะใช้งานจริง ซึ่งท่านค่ะยังได้ให้ความเห็นอีกว่า ผมคิดว่าสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้คนในพื้นที่จากมุมมองของทหารที่ชายแดนด้วย และก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าเสมอสำหรับพวกนักการทูตอย่างเราที่จะไปเยี่ยมชมในสถานที่ที่เรากำลังพูดถึงเราต้องรายงานข้อมูลให้ประเทศของเราทราบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่จะคอยติดตามด้วยตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น เราจึงรู้สึกซาบซึ้งกับการเยี่ยมชมในครั้งนี้ พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าทุ่นระเบิดนะที่อยู่บนภูมะเขือเป็นสภาพเนี่ยนะดูใหม่มากนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านนายมาริส เสงี่ยมพงศ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปเพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ ตามกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างหรือ เอ็ม แอล ซี ครั้งที่สิบ และเข้าร่วมการหารือกับประเทศสมาชิกณเมืองอันหนิง มณฑลยูนนานนะสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอกว่าตนเองได้ตอบรับคำเชิญของนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน เข้าร่วมการจิบน้ำชา และหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศจีนไทยและกัมพูชา ในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่สิบ ณ เมืองอันหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะซึ่งนายมาริสได้แสดงความขอบคุณต่อบทบาทที่สร้างสรรค์ของจีนในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาอย่างสันติ ผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆ และการบังคับใช้ให้เกิดการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยได้รับการสนับสนุนของอาเซียน พร้อมยังได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ไทยกัมพูชาต้องร่วมมือกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน โดยเป็นก้าวสำคัญในการลดความตึงเครียด และฟื้นฟูความเป็นปกติสุขในพื้นที่ชายแดนซึ่งตนเองขอขอบคุณนายหวังอี้สำหรับการสนับสนุนในประเด็นนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการหารือกันในการประชุม อาร์ บี ซี ในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งนายมาริศค่ะยังได้เปิดเผยด้วยว่าในการหารือกันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันคือความจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในสื่อโซเชียลค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ